อ่ะ มาแล้ว <laughs> จอด นี่เดี๋ยวให้ลิงมันมาดูแล้วเนี่ยว่าคนทำอะไรเนี่ย มาไหลมาแล้วมาไหลมาแล้วอ้าวมังอ่ะยอมจึงไปเลย ว้า กะทิ จีดัน มาขึ้นฝั่งนี้ โอ้โหโอ้โหวัดเขาช่องพานตกลงไม่ได้มาดูค้างคาวครับ มาเล่นสไลเดอร์ดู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 มัน ทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
Oh no!
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้อ่ะอ่ะ มาแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหอ่ะอ่ะไปไหน อ่ะ อึ๊บ เอา ช่องไหนช่องนี้เหรอ มาดิ อ่าช่องนู้นเหรอ อ่า เอาหมามามายังหมามามาแล้วหมามาช่องนี้ จ้ะหมามาช่องนี้ หมามาค้างไปแล้ว หมามาค้างแล้ว เก่งหลุดตูดแล้ว
Oh no!
เอาดันมามามาเข็นมามามา ไก่จะชอบอันนู้นมากกว่า อุ้ย จอด โอ้โหโอ้โห เอาอะไรไปแล้วโอ้ เอามันขึ้นจนได้นะเออไหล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  <laughs> มามาแล้วมาจะไหลช่องไหนเนี่ย <laughs> ให้มามาไหลช่องไหน มาไห ช่วงไหน เออ เอ้ยยะ ไอ้ยะขึ้นไปจนได้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เออลิงมันมาดูแล้วเนี่ยว่าคนทำอะไรเนี่ย มาไหลไปแล้วมาไหลไปแล้วอ้าวมาไงท้องตึงไปเลย ลิง ลิงอยู่บนหลังคา อ่ามาม่าทำอะไรครับ มาม่าลุกขึ้นมาเร็วสไลเดอร์ลงมาเร็วเข็นมาม่าลงมาเร็ว เข็นมาม่าลงมา เออมาม่าจะมาแล้ว ทุเรศว่ะ เตะหัวด้วย มาม่าไหลลงมาเร็วมากระเถิบกระเถิบกระเถิบลงมาดันมาเร็วดันมาดันมามามา เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะมาม่าก็ช่วยลูกหน่อยสิครับมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอ้า เอ้าเอ้าอ้า ลูกลงมาทีบหัวเนี่ยอ่าแล้ววะ โอ้โหดูดิ ขึ้นมาดิ เย้ สไลด์ลงมาแล้ว เอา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 หมาม้าก็ขึ้นแล้วหมาม้าก็ขึ้นเหมือนกัน ฮึม มาเลย เปิด โอ้ หมามันก็ทำท่าเดิมเลยเดี๋ยวมันปล่อยมือท่าเดิม เออ ว้า กะจีจีดันเออ โอ้ ก็ขึ้นทางนี้ก่อน เอากดขึ้นไปแล้ว เชี่ย ใครตีก็ ใช่พระมังอะถูกแล้ว